สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาส หนึ่ง และ สอง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ใจ ตั้งอยู่บริเวณวัดโพธาราม หมู่ สอง ตำบลสีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ดำเนินงานภายใต้ปรัชญา การศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต ทำให้คนคิดเป็น วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอแม่ใจ จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนทุกช่วงวัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ทักษะชีวิตดีในวิถีแบบพอเพียง มีการจัดการศึกษา สาม รูปแบบประกอบด้วย การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ใจ จัดทำโครงการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานขึ้น เพื่อจัดการศึกษานอกระบบตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้ด้อยโอกาส ผู้พลาดโอกาส และผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่อำเภอแม่ใจ มีจำนวนผู้เรียนในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ระดับประถมศึกษา ยี่สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เก้าสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน รวม สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการแข่งขันกีฬากศน.พะเยาเกม ต้านภัยยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมาย สามสิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สามสิบห้า คน โครงการแข่งขันกีฬากศน.อิงดอยเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมาย สาม คน ผลการดำเนินงาน สาม คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คน โครงการเพิ่มทักษะการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ เป้าหมาย แปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบ คน โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยโครงงาน เป้าหมาย แปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบสี่ คน โครงการสอนเสริมวิชาคณิตศาสตร์ เป้าหมาย แปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบสี่ คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ รักท้องถิ่น รักดิน รักแม่ใจ ตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เป้าหมาย สามสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามสิบ คน การศึกษาต่อเนื่อง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนอำเภอแม่ใจ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ จำนวนหนึ่งหลักสูตร จำนวนผู้เรียน เป้าหมาย หก คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน พัฒนาอาชีพระยะสั้น จำนวน สามสิบแปด หลักสูตร จำนวนผู้เรียน เป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน ชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน หก หลักสูตร จำนวนผู้เรียน เป้าหมาย สามสิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบสี่ คน โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพเบื้องต้น จำนวน หนึ่ง หลักสูตร จำนวนผู้เรียน เป้าหมาย สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ จำนวนผู้เรียน เป้าหมาย หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน เจ็ดสิบสี่ คน นอกจากนี้ยังมีการขยายผลจากการฝึกอาชีพ โดยคัดเลือกผลิตภัณฑ์เด่นของแต่ละตำบล สู่ผลิตภัณฑ์ โอ โอ ซี ซี ศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ กศน.อำเภอแม่ใจ และผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นสินค้าพรีเมียม ในระดับอำเภอคือ ตะกร้าจากเส้นพลาสติก กศน.ตำบลป่าแฝก โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้เรียน เป้าหมาย สามสิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สามสิบสี่ คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวนผู้เรียน เป้าหมาย ยี่สิบสาม คน ผลการดำเนินงาน สามสิบสอง คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวนผู้เรียน เป้าหมาย สามสิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน สามสิบห้า คน การศึกษาตามอัธยาศัย งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอแม่ใจ โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจ มีผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยโดยภาพรวมประมาณ สี่พัน เก้าร้อยห้าสิบสอง คน ซึ่งเป็นการดำเนินงานทั้งบูรณาการงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกห้องสมุดประชาชน เช่น กศน.ตำบล เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย สาธารณสุข ตำบล โรงเรียนในเขตอำเภอแม่ใจ และอำเภอแม่ใจ ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ การให้บริการรถโมบายเคลื่อนที่ การส่งเสริมการอ่านในห้องสมุด การส่งเสริมการอ่านออนไลน์ในช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ และฐานข้อมูลห้องสมุดออนไลน์จังหวัดพะเยา กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชาวตลาด การส่งเสริมการเรียนรู้โรงเรียนผู้สูงอายุ การส่งเสริมการอ่าน งานกาชาด สาธิตการทำตุงใยแมงมุม Best Practice กศน.อำเภอแม่ใจ อำเภอแม่ใจได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงมหาดไทย ให้เป็นอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข เพื่อบูรณาการการพัฒนาและขับเคลื่อนอำเภอแม่ใจอย่างยั่งยืน หนึ่งในกิจกรรมสำคัญคือการร่วมมือกับภาคีการศึกษาของอำเภอแม่ใจ เพื่อร่วมกันพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นอำเภอแม่ใจ แม่ใจศึกษา โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญในการมุ่งปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนในอำเภอแม่ใจได้เรียนรู้และเข้าใจในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตนเอง เข้าใจรากเหง้า จนเกิดความรักและหวงแหนในเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ตนเอง พร้อมที่จะร่วมกันพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองและยั่งยืนต่อไป สำหรับกศน.อำเภอแม่ใจได้ร่วมกันขับเคลื่อนอำเภอแม่ใจนำร่องโครงการบริหารจัดการน้ำและสืบสาน รักษา ต่อยอด ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาแม่ใจอย่างยั่งยืน ทั้ง ห้า กิจกรรม โดยบูรณาการกับโครงการและกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ขับเคลื่อนหลักสูตรแม่ใจศึกษา ทั้งในกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และการศึกษาตามอัธยาศัย และโครงการพัฒนาผู้เรียน รวมถึงดำเนินการสืบค้นข้อมูลประวัติศาสตร์อำเภอแม่ใจ โดยจัดกิจกรรมเสวนาเรื่อง ประวัติศาสตร์อำเภอแม่ใจ พร้อมกับเผยแพร่ความรู้ในรูปแบบเอกสาร แผ่นพับ รูปแบบออนไลน์ และนิทรรศการเพื่อนำเสนอผลงาน และผลการประกวดอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ที่อำเภอแม่ใจเป็นหนึ่งในสิบอำเภอ ที่ได้รับการคัดเลือกจาก แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ อำเภอแม่ใจได้รางวัลอำเภอนำร่องดีเด่น กิจกรรม หลักสูตรแม่ใจศึกษา ที่กศน.อำเภอแม่ใจ ได้ร่วมกับอำเภอแม่ใจ และภาคีเครือข่ายในหน่วยงานต่างๆของอำเภอแม่ใจ ถือเป็นผลงานเด่นที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาแม่ใจ และจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้อยู่ดีมีสุข และพลังความสามัคคีของทุกภาคีเครือข่ายในครั้งนี้ จะนำไปสู่การพัฒนาแม่ใจที่ยั่งยืนในทุกมิติสืบไป